สวัสดีค่ะพี่น้องคะตอนนี้สาวส้มโอนะคะ อยู่ที่สถานีพอเพียงนะคะ พี่น้อง มื้อนี้ก็มา พามาเยี่ยมชมบรรยากาศของคลองใส้ไก่ขุดมือโมเดลหนึ่งไร่หายจนของผู้จัดการแหวคนสวยนะคะพี่เดี๋ยวสาวส้มโอสิมาสัมภาษณ์ผู้จัดการแหวคนสวยนะคะ พี่น้องคะจังใดก็ฝากติดตามคลิปติดตามและรับชมด้วยนะคะ
สำหรับคนที่มีพื้นที่หน่อยนะคะ พี่น้องคะมือนี้ค่ะ โมเดลนะคะคลองใส้ไก่นะคะสีหอดงานกับบ่หอดงานค่ะพี่น้องนะคะ หน่อยอีหลีนะคะ ความกว้างคลองใส้ไก่นี่นะคะ อยู่ที่ สามสิบหก เมตรค่ะ ความลึก แปดสิบ เซนนะคะ ความกว้างของบ่ออยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เมตรค่ะพี่น้องคะ พี่น้องเมืองว่ามันบ่ได้ใส่พื้นที่หลายอย่างที่พี่น้องคิดนะคะเพราะฉะนั้นว่าเฮาถ่าให้เฮามีพื้นที่หลายเฮาก็สิเฮ็ดเกษตรเนาะค่ะ เฮ็ดจากพื้นที่ที่เฮามีแล้วก็เฮาไหวค่ะพี่น้องนะคะ บางเทื่อเฮาไปเฮ็ด โอ้หลายๆคือเขาสิเฮาดูแลบ่ไหวนะคะเฮาเริ่มจากน้อยๆก่อนค่ะพี่น้องเริ่มจากแบบนี้ก่อนนะคะ ทดสอบความอดทน ทดสอบความเข้มแข็งของเจ้าของก่อน แล้วก็ที่สำคัญทดสอบความรู้ ทดสอบประสบการณ์นะคะ เพราะว่าคนที่จะเฮ็ดเกษตรนี่ถ้าว่าบ่เจอปัญหาเลยมันก็เป็นไปบ่ได้นะคะ พี่น้อง แต่ว่าแต่ละคนที่เจอปัญหาปัญหาก็จะบ่คือกันนะคะ เพราะฉะนั้นอีหยังเป็นคำตอบที่ดีที่สุดค่ะ ว่าเราจะเจอปัญหาจั่งใดแก้ปัญหาจั่งใดปรับปรุงปรับเปลี่ยนปรับปรับใส่แบบใดนะคะ นั่นคือการลงมือทำค่ะพี่น้องคะ อันนี้นะคะคือโมเดลนะคะ เกาะพอเพียงนะคะ พี่น้องคะพอเพียงแบบใดนะคะ ในบ่อนี่นะคะ ยาว สามสิบหก เมตร ลึก แปดสิบ เซนนะคะ กว้าง หนึ่งจุดสอง เมตรค่ะ เลี้ยงปลานิ่นปลาทับทิมนะคะ เขามีปลากินนะคะบ่ได้แค่ความสวยงาม มีปลากินนะคะ แล้วก็ ข้างๆนี่ มีต้นกล้วยต้นข่าต้นกะเพราตะไคร้มีเบิดค่ะพี่น้องนะคะอีหยังที่เฮาได้ใส่ในชีวิตประจำวันเฮาเฮาก็ปลูกไว้อ้อมแปะอ้อมแปะนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็เกาะพอเพียงนะคะเฮามีบักฮุ่งนะคะเฮาปลูกบักพริกบักนาวโหระพากะเพราค่ะพี่น้อง อยากกินหยังปลูกใส่เลยนะคะ นั่นคือคำว่าพอเพียงคำว่าพอเพียงของแต่ละคนบ่คือกันคำว่าพอเพียงของผู้จัดการก็หมายถึงว่าเฮาได้ลดค่าใช้จ่ายในการซื้อนะคะเฮาลดการซื้ออีหยังแน่ถามเจ้าของมื้อนี้เฮากินอีหยังแน่นะคะ พี่น้องบ่แม่นว่า ลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของมักซอยจุจั่งซี้ก็บ่แม่นเด้อค่ะพี่น้องนะคะคำว่าลดค่าใช้จ่ายในการซื้อหมายถึงว่าเฮาได้ลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของพวกพืชผักสวนครัวนะคะ พวกปลาจั่งซี้กบจั่งซี้ถ เฮาอยากเลี้ยงกบเฮาก็เฮ็ดเป็นแบบกระชังได้นะคะ หรือเฮาอยากเลี้ยงไก่จักสี่ห้าโตวจั่งซี้เฮาก็เฮ็ดเป็นโรงเรือนเล็ก ๆ ได้นะคะ พี่น้องคะอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะ อย่าเพิ่งไปคิดใหญ่เฮาคิดใหญ่ได้อยู่พี่น้องแต่ว่าเฮาลงทุนจากเล็กไปหาหลายค่ะเฮาอย่าไปเฮ็ดใหญ่แล้วก็ค่อยๆเหมือนกับว่าจมจมจมมาเหลือแค่นิดเดียวนะคะเฮาเฮ็ดจากเล็กๆก่อนนะคะ เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำสำเร็จแน่นอนค่ะพี่น้องสู้ๆค่ะ